เหตุด่วนเหตุร้ายอีกพี่น้องตามรถ ไถ ไปพี่น้อง เสเล่คนมักจก ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ นี่เราก็ได้ ขับรถตามรถไถ พี่น้อง เกิดเหตุอะไร เสเล่บอกว่าตามมา โอ้ ทางเข้ามาง่ายอยู่พี่น้องสวนปาล์มนะครับเนี่ย เลี้ยวเข้าไปแล้ว ตามไปดูครับ มาพร้อมพุ่งจีพี่น้อง รถไถคูโบต้า โอ้น่าจะมาไถสวนครับ โอ้ ป่ามันตัวนี้ เหม็นมันเน่าโอ้ เห็นแต่หลังคาแล้วพี่น้องแวบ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 ขาวๆแวบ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 แล้ว แวบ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 แล้ว เอาแล้วพี่น้อง โอ้ มาดึง ยันม่าครับพี่น้อง โอ้ โอ้ฝนเพิ่งหยุดตกเองพี่น้อง รถขนาดเดินยังนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่พี่น้อง โอ้ คนเดินยังนุ่มน้ำนุ่มน้ำเลยพี่น้อง โอ้ น่าจะดิ้นแล้วพี่น้องโอ้นะ น่วมน้ำหมดแล้วพี่น้องน่าจะดิ้นเยอะเลยนี่ โอ้ดินขาดเนาะพี่น้องดินแถวนี้มันไถไปยังไม่ได้ ฝนเพิ่งหยุดตกเอง โอ้คือกล้ามาไถ เฮ้ ฝนเพิ่งเสาดึงนะ <laughs> ดินแถวนี้นะ
ไถได้เขาก็ไถแล้วตัวเสาดิ
มาแล้วพี่น้อง
ลั่น คนนั้น
เศร้าอ่ะนี่ ที่เพ
บัว
เนี่ยนี่
เจ เจ ไหนวะ ไม่อยู่เอาแล้ว
สวะ ยึดไปเลยวะ สวนปลาก็แม่นติ
ได้กระต่ายขึ้นรถ
โอ้กระต่ายมาขึ้นดอกเอาดีๆเด้อ
ก็ต้องโยกหลายเด้อ
ดินขาดพี่น้องดินขาดครับ เราจะมาขายปลูกอ้อยพี่น้อง
มันหมดแล้วนะรถนะ
ขึ้นไม่ขึ้นครับ
ช่วยเหลือเจ้าของก็ได้แล้วนะรถนี่นะ
คูโบต้าดึงยันม่าพี่น้องตัวใหม่ล่าสุดเอา ขึ้นไม่ขึ้น ดินดีๆงั้นล่วงทั้งสองนะ ล่วงทั้งสองนะล่วงทั้งสองนะ ปั่นขึ้นแล้วนะปั่นขึ้นแล้วเอา
แยกห้องแยกห้อง
ย้ายก่อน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  หนักบุ้งกีนะพี่น้อง เฮ้ย ขึ้นไม่ขึ้นพี่น้อง อันนี้เท่าไหร่นี่แรงเท่าไหร่75คันนั้นน่าจะ70คันนั้นคันด้านหน้าก็หนักบุ้งกีพี่น้อง จมลงจมลงเรื่อยๆแล้วนี่ จมลงจมลงเรื่อยๆแล้วครับ พี่น้อง มันเป็นดินดูนนะพี่น้อง ดินสมองครับด้านล่างนี่
ดึงมาไม่ใช่ถอยมา ตั้งมองพี่ เดินหน้าก็ได้
ด้านหน้าก็เหยียบไม่ได้น่วมหมดพี่น้อง
เดินหน้าไม่ได้ผ่าน นอกจากที่ดอกผ่านอย่างเดียว
เอาอีกพี่น้อง เหยียบขึ้นไม่ขึ้นครับอีกรอบพี่น้อง ย้ายที่แล้ว คันนั้นจะร่วงคันนั้นจะร่วง ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น น่าจะถอดผานหรือเปล่า
ถอดผ่าน
ถอดผานให้เบาพี่น้อง งานยากอย่างนี้พี่น้อง ถอดผานในลักษณะนี้
ถอดผ่านเนาะ
จมลงจมลงเรื่อยๆเลยครับ
เข้าไปเร็ว ผ่านมันขอ มันไม่ได้พัดผ่านเลย
ทำการถอดพานแล้วพี่น้อง ดึงด้านหน้าไม่ไปนะนี่ ดึงด้านหน้ายังไงก็ไม่ขึ้นครับพี่น้องเพราะว่ามันติดพานครับ นี่เราคำพานนี่พี่น้อง ร่องก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะพี่น้องพานสี่ ความลึกนี่ไม่เท่าฟอร์ดนะนี่ พานแห่งลีนี่ลึกกว่านี้พี่น้อง พานแห่งลี ทำการถอด พานก่อนพี่น้อง โอปต้า70เปลี่ยนคนขับใหม่พี่น้อง รอบนี้เสียเล่คนมักจกจะเป็นคนขับรถไถฟอร์ดเป็นคนดึงครับ เอา ขึ้นไม่ขึ้นพี่น้องข้ามแล้วเด้อข้ามแล้ว ขึ้นไม่ขึ้นแล้วไป โอ้ เดี๋ยว ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วเรียบร้อย ล่องลอยพี่น้องล่องลอย เสร็จเรียบร้อย โอ้มาซาโพด บอกจอดชแนลมาถ่ายอยู่พี่น้อง อู้หัวมันพี่น้อง น่าเสียดายมันดีเนาะพูดอ่ะ โอ้มัน ปาล์มมัน ไถมันทิ้งเลยนะครับนี่ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอดูตอนออกพี่น้อง น่าจะไม่จมนะ ดินอย่างสวย โอ้ขึ้นแล้ว ขึ้นเลยนะ มาซาพอเลยบอกว่าก็แต่ตอนนั้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วบอกมาแต่ที่แรกเว้ย ออกได้ไม่ได้เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้มีน่วมมีน่วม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 
มาตอนนั้น
เมื่อวานจะบอกมาแต่ที่แรกคุณเนาะ มันอย่างสวยเนาะ